รอดูเกม Iggy damage 285K น่าทำไฮไลท์อยู่นะครับ นัวมาก อย่างนี้รอดยากครับ ถ้ามีคนดูจำเหตุการณ์ใน stream ได้แบบนี้เนี่ย ผมทำคลิปเต็มให้เลยนะ เกมนี้เนี่ยนอกจากจะนัวกันมากแล้วเนี่ย การออกไอเทมแก้ทางกันคือสุดมากนะครับ เป็นเกมที่ทั้งฝั่งผมและฝั่งเขาเนี่ยเล่นกันโคตรดีเลย เกมนี้ผมอาจจะพลาดแพ้ก็ไม่แปลกเลยนะครับ เพราะว่าฮีโร่ late game เนี่ยพอฟัดพอเหวี่ยงกันมากเลยนะ ฝั่งเราเป็นหยานวูคองนะครับ โดยที่ late game ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีสลิมมูหลาดแล้วก็มาลอดนะ แต่ว่าตัวจ่าย damage ฝั่งเขาเนี่ยติดอยู่อย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยผมใช้ ulti ได้คุ้มมากๆ ใน fight ใหญ่ๆ เช่นการขึ้นบ้านหรือว่าการคุม object เนี่ยเราคัดแนวหลังให้ได้ตลอดเลยนะ แล้วก็เกมนี้มีไอเทมแก้ทางที่ผมใช้กันมาลอดนะ กดแข็งเนี่ยน่าจะเป็นไอเทมที่หลบมาลอดได้ชัวร์ที่สุดแล้วนะ บาง fight เนี่ยไม่เสียเลือดเลยนะครับ mage ออกจะคุ้มที่สุดแล้วนะ carry ไม่ต้องออกนะครับ ไปออกเคียวหรือว่าตายเกิดดีกว่านะครับ เพราะว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันให้ buff ของพลังเวทนะครับ สลิมเนี่ยโดน ulti หนักมากจนออกทอยมากันเลยนะครับ เป็นการแก้ทางที่ตรงตัวมากเลยนะ คือเราไม่ได้จ่าย damage เพราะใครเนี่ยแล้วก็ออกของกันตัวนั้นนะครับ เกมตึงจนแวนบอกว่าผมจะไปอ่านหนังสือสอบแล้วให้ผมเถอะถึงกับขอร้องอ้อนวอนเลยนะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยนัวกันถึงครึ่งชั่วโมงเลย เป็นอีกเกมที่ผมไม่อยากให้เลื่อนผ่านเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยจะมาอัดแน่นในเรื่องของการออกไอเทมแก้ทาง แล้วก็การคัดแนวหลังไม่ให้เขากล้า fight นะ รวมถึงการเอาตัวรอดจากฮีโร่ที่จะเข้ามาล้วงหรือว่าฮีโร่ที่จะเข้าไปชิดตัวเราด้วยนะครับ ยืนยังไงจ่าย damage ยังไง แล้วก็คุม object ยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ก่อนไปดู rune ไอเทมพลังแฝงแล้วก็การเดินเกมเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อรอชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็อยู่กับ4YESนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการเดินเกมของ Iggy นะ rune และพลังแฝงก็ใช้ตามนี้เลยนะครับ ส่วนไอเทมก็ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายไอเทมนิดนึงนะครับ FC ฮะจากโคโคโนอิ โคโคโนอิคือที่ไหนวะ เคลียร์กลางก่อนนะ มาฟังอธิบายไอเทมกันนิดนึงนะครับ เกมนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นเซต damage เลยนะ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นเซตที่ทุกคนเห็นตามนี้เลยนะครับ เงินพอก็จะเป็นการกดแข็งสับตายเกิดสับเคียวนะ แล้วถ้าเกมมันตึงมากๆจนเงินเหลือล่ะ ผมจะขายรองเท้าออกสมุดเวทนะครับ บอกเลยว่าโยนทีนึงเนี่ยเกือบหมดหลอด แวะเอาปูก่อนนะครับ บอกเลยว่าปูตัวนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะ เพราะว่าผมเคยเสียปูแล้วก็แพ้ fight ในรูปแบบที่ฝั่งตรงข้ามเวล4พอดีอ่ะ มันก็เลยทำให้คิดได้ว่า อ๋อ ไอ้ที่มันเวล4ก่อนเรานิดนึงแล้วชนะ fight ไปเนี่ย เป็นเพราะเขาได้ปูนะครับ แล้วมาคิดดูว่าแม่งเสีย object เพราะปูอ่ะ คือใน rank สูงๆอ่ะเขาจะให้ความสำคัญกับ creep ทุกตัวเลยนะครับ ลิงเล่นสวยนะ แต่ว่าเขาอยู่เยอะนะครับ เมื่อกี้ทุบไม่คีด้วย สวยไป แอลซ้ายเพื่อนเรามาปิดแล้วนะครับ ตรงนี้ดึงเล่นได้นะ ต้นไม้ตบสวยครับ อย่างนี้รอดยากครับเอนโซ มังกรเกิดนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ wave กลางแล้วก็โซนมังกรต่อนะ ยูเอะแรงมากเลยนะครับ ขนาดผมโดนเฉียวๆนะเมื่อกี้ ลุมมังกรเลยครับ ฝั่งเขาก็ไม่ปล่อยให้เราเอาง่ายๆนะ มาลอดช็อกมาอย่างนี้ เสีย flicker ไปนะครับ หยานเล่นลึกมากเลย เราเหลือแค่ ulti นะ fight นี้น่าจะได้แค่นี้นะครับ แวะมารับกลางก่อนนะ เสร็จแล้วเติมบนต่อนะครับ Iggy เนี่ยตัวมันเวอร์ต้นเกมมากเลยนะ ถ้าเข้าประชิดตัว carry หรือว่า mage ฝั่งเขาได้อะมันจ่าย damage ได้รุนแรงกว่านะครับ trade carry ชนะทุกตัวนะ ยกเว้นแวนตัวเดียว เพราะว่าตัวมันต้นเกมเก่งนะครับ ต้องรีบเล่นนะ late game เนี่ยจะมีดีแค่ ulti นะครับ การที่จะเข้าไป skill 2 skill 1ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยยากมาก ตรงนี้เสียดายนะ เราไม่ได้เวลจาก creep นะครับ ยืนห่างไปนะแล้วตายตอนที่เราทิ้งระยะออกมาพอดี เหมือนเพื่อนจะโดนนะครับ ulti คัดไปก่อน1ที ขัด warp ไม่ได้นะ กลับมาเคลียร์กลางนะครับ ระหว่างนี้ก็รอดักลายเดินเขานิดนึงนะ เราเห็น map แล้วว่าเอนโซนะครับ 3 ตัวนะครับยูเอะมาลอดด้วยนะ เป็น mage ก็หา map ให้เพื่อนเล่นได้นะครับ เพื่อนจะได้ตัดสินใจเล่นนะ ไม่ใช่ว่าเราจะรอ roam อย่างเดียวนะครับ วูคองเล่นสวยนะครับ แล้วข้างบนเหมือนนัวกันอีกแล้วนะ อย่างนี้รอดยากครับมาลอด รีบกดแข็งเกินไปนะ เล่นได้ต้องรีบเล่นนะครับ ผมเคยโดน Iggy คนนึงอะ รูปเกมแบบนี้เลยนะ ผมเล่นแวนนะครับ แต่ว่าเขาหยิบ Iggy มาแล้วเขาไม่มาเลนผมเลยนะ แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ย เป็นเอลซูกับยูเอะนะครับ สุดท้ายเนี่ยผมเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าแวนมันต้นเกมนะ ต้นเกมไม่มาเล่นกับแวนแล้วปล่อย carry ฝั่งตรงข้ามเกิด poke ผมจนไม่ได้เล่นน่ะ แล้วสุดท้ายเขาบอกกับผมว่ากลับไปดูคลิปตัวเองบ้างนะ ผมก็เลยสวนไปเลยนะครับว่ามึงอะมาดูคลิปกูบ้างนะ คือฮีโร่ต้นเกมเดี๋ยวไม่มาเล่นกับฮีโร่ต้นเกมเว้ย แล้วมาบอกเราเล่นไม่ได้นี้เนี่ยแปลกๆนะ ถ้าเกมนี้ผมไม่ไปเติมแวนอะแล้วแวนเขาตายในป้อมเยอะอะ ผมจะไม่ว่าเขาเลยนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยฮีโร่ที่โฟกัสแวนได้เนี่ยเยอะ แค่สลิมหอกโดนแล้วมาหลอดช็อกอะคือแวนมันโอกาสตายสูงอยู่แล้วนะ แล้วฝั่งตรงข้ามเป็น UA ด้วย ถ้าเราไม่คัด UA ให้เพื่อนแล้วเพื่อนโดนเนี่ยเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเพื่อนนะครับ ตรงนี้มีวูคองมาเติมนะครับ ต้นไม้ค้ำสวยนะ แต่ว่าแล้วก็ ปา skill แบบโซนไปก่อนนะครับ แล้วเพื่อนเล่นคนละ fight นะ ตอนนี้คือทิ้งมังกรออกมาหมดเลยนะครับ เสีย roam ไปเลยนะ อันนี้เป็นการตัดสินใจของแวนนะครับ แล้วก็เล่นตามเพื่อนนะ เพราะว่าเราไม่มี damage ตีมังกรอยู่แล้วนะครับ เล่นบนเหมือนจะโดนหนักอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องเคลียร์กลางก่อนนะ โฟกัสมูลาดด้วยนะครับ ถ้าเห็นตัวอย่างนี้เนี่ย คือต้องรู้ว่าเขาต้องสับอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเลือดง่ายๆนะครับ ให้เขาสับลมไป รับกลางต่อนะครับ แล้วก็เติมบนเลยนะ ฝั่งเขาไม่มีป่านะครับ ตรงนี้น่าจะเล่นได้นะ โหแล้วมาหลอดแรงมากนะครับ แวนโดนยูเอะตุยนะโหแล้วสลิมก็แรง late game มีเสี่ยวนะ ผมบอกเลยสลิมยูเอะ เดินเดินอยู่เนี่ยอาจหลับได้เลยนะครับ ต้องหลบทั้งหอกหลบทั้ง ulti มาหลอดแล้วต้องมาหลบยูเอะด้วยนะ ตอนนี้โดนยูเอะต่อเลือดไปนะครับ มาดูการกันบ้านกันนะครับ ฝั่งเขาเนี่ยพยายามจะขึ้นบ้านเราให้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ flicker ออกมาเลยนะ มาหลอดก็ flicker พร้อมเรานะครับ อย่างนี้เนี่ยกะง่ายเลย มาหลอดจะมี flick พร้อมเรานะครับ เราดูง่ายมาก สลิมโดนไปเกือบครึ่งหลอดเลยนะครับ เมื่อกี้ ยังไงก็เสียฮิวหลังป้อมกับ Recovery อยู่แล้วนะ ถ้าเขาจะเล่นต่อนะครับ เห็นไหมครับว่า Iggy เนี่ยมันคัดแนวหลังง่ายมาก ยังไงก็ได้มังกรเกือบชัวร์ๆอยู่แล้วนะ แล้วมูลาดมาสับอย่างนี้โดน CC เรียบร้อยฮะ ทำล่างก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเดิน 3 กับแวน แล้วก็โลมมิ่งแล้วนะ จะได้ต่อ skill กันง่ายนะครับ ต้องทำล่างอีก wave หนึ่งนะครับ เพื่อนเราตุยนะ ตัวทำ wave เราตุยไปหมดแล้ว ตรงกลางมีเพื่อนเรารับอยู่นะครับ แล้วก็เดินไปเล่น 3 คนเหมือนเดิมนะ เหมือนจะนัวกันอีกแล้วนะครับ เอาไป 1 ลูก ไม่โดนนะครับ ลูกนี้ไม่โดนสลิมนะ น่าจะได้แค่การป้อมนะครับ เว็บล่างเราดันไปละ ผมคิดว่ายังไงต้องมีตัวเข้าบูนะ แล้วสลิมเข้าบูจริงด้วยนะครับ ก่อนได้สลิมมานะครับ เอาบูคืนกลับมาได้นะ เราคิวตัวที่มีบูเนี่ยเราก็จะได้บูมาถือด้วยนะครับ ไอเทม blue buff ก็จะช่วยลด cooldown skill นะครับ จากนั้นเนี่ยมานัว Dark Slayer ต่อนะ ฝั่งเขามีมาหลอดโซนคนเดียวนะครับ แล้วช็อคสวยนะ แต่ว่าเพื่อนไม่เติมนะครับ ฝั่งเขา เพื่อนไม่พร้อมเล่นเนี่ย ไม่ควรมาเล่นคนเดียวนะ โดนยูเอะนะครับ อีกตัวหนึ่งโดนหรือเปล่าไม่รู้นะ มองไม่ทันนะครับ มาหลอดบอกสยอง creep ที่เพื่อนไม่ตีเนี่ยเราตีได้นะ โดยที่ไม่แย่ง buff เพื่อนนะครับ โฟกัส carry เขานะ แล้วโดนทั้ง carry ทั้ง mage เลยนะครับ ป้อมกลางเนี่ยกันไม่ได้แล้วนะครับ เป็นการคัด carry เขาไม่ให้เล่น fight นั่นเองนะ ตรงนี้เราวิ่งไม่ทันเอนโซนะครับ เสียดาย ได้กลางมา 2 ป้อมเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยสำคัญมากเลยนะ เราต้องเก็บบอลไว้ 2 ลูกนะครับ เพื่อที่จะขึ้นบ้านนั่นเองนะ เพราะว่าถ้าเราเจอแล้วโยนบอลไปเลยอ่ะ เขาก็จะกลับไปรีเลือดพร้อมกันบ้านนะครับ ถ้าไม่ใช่ fight นอกบ้านหรือว่าการคุม object เราเก็บบอลไว้นะครับ creep รถก่อนนะครับ ตัวเดียวก็มีค่านะ มันจะเป็นการใช้บอลที่คุ้มสุดแล้วนะ โหแล้วเจ็บหมดเลยครับ เหมือนเพื่อนจะเล่นนะครับ ตรงนี้เราทำได้แค่รับนะครับ ต้นไม้ยังรอดนะ สูญเสียตัว late game ไปนะครับ เล่นยากเลย เจ็บเยอะเลยนะครับข้างล่าง หุยถ้าได้บูเนี่ยมันเลยนะครับ น่าจะต้องเอา Dark ก่อนนะ ถึงขึ้นบ้านได้นะครับ Dark 15 นาทีเกิดแล้วนะ หูแล้ว ulti แรงมากคนดู มูลาถึงกับสะดุ้งเลยนะครับเมื่อกี้ กด skill หลบไปแล้วแต่ว่าไม่พ้นนะ อย่างนี้รอดยากครับเอนโซ น่าจะได้ฟรี Dark นะครับ เราต้องคัดแนวหลังก่อนนะ ไม่ให้เขามากันนะครับ โดนตัวเดียวนะครับ เสียดายมาก น่าจะตียากแล้วนะครับ วูคองก็ไม่อยู่ด้วย มาหลอดครึ่งหลอดนะ ตอนนี้ต้องทำ wave รอเพื่อนก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เห็น map นะครับ มูลาดโผล่แล้วนะ สลิมโผล่บนแล้วนะครับ ยัดไปก่อนเลยนะ ulti มาอีกลูกนึงพอดีนะครับ โอ้โห แล้ว fight นี้โป๊กสวยนะครับ แนวหลังคือปั่นป่วน ต้องถอยนะ เพราะว่าก๊อตเกิดนะครับ เอา Dark 15 คุ้มกว่านะ จริงๆมันไม่ได้เรียกก๊อตแล้วนะครับ เพราะว่า patch นี้เป็น Dark หรือเป็น Dev อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมก็ไม่รู้นะ แต่ก็บางทีก็ติดเรียกคองเรียกก๊อตเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าไม่ว่าผมจะเรียกอะไรก็ รู้กันว่าเป็น Dark 15 นาทีนะ เป็น Dark ตัวใหญ่นั่นเองนะครับ ซึ่ง Dark ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมี damage เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็มีเกราะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพื่อนทำ wave สวยนะ Vanguard เข้า 2 ทางเลยนะครับ จำที่ผมบอกช่วงกลางคลิปได้ไหมครับว่าจะขึ้นบ้านเนี่ยต้องเก็บบอลไว้ 2 ลูกนะ แล้วลูกแรกบึ้มเลยครับ แล้วถ้าเขายังฝืนกันเนี่ย บึ้มที่ 2 ไปครับ แนวหลังเล่นไม่ได้แล้วนะ ตรงนี้เนี่ยเราได้ฟรีบ้านเลยนะครับ โหแล้วหยานเข้าสุดด้วยนะครับ บูคองตีบนอยู่นะ สลิมเจ็บนะครับ แล้วแวนการ์ดเข้า 3 ทางอย่างนี้ แล้วมาหลอดเนี่ยโดดแต่ผมจริงๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้เช็ค item ผมเลย คือผมรอกดแข่งใส่เขาตัวเดียวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีแค่เขาที่ล้วงผมได้นะ มูลาดก็สับยากนะครับ เพราะว่ามีลิงดักเงาเขาก็ไม่กล้าสับไกลนะ แล้วก็ตัวขัดมูลาดเยอะด้วยนะครับ ต้นไม้แวน แล้วเพื่อนเข้าไปนัวอย่างนี้ โอ้โห โคตรแรงเลยครับ น่าจะหลังจากนี้เลยนะ สลิมเขารู้ตัวแล้วว่าไม่ได้เล่นเพราะ Iggy นะครับ หลังจากนี้เนี่ยเขาออกทอยมาเลยนะ ตรงนี้เราได้แค่ป้อมล่างแล้วก็ต้องกลับนะครับ 3 ทางคือคุ้มแล้วนะ เราโป๊กสวยหลายไฟแล้วเพื่อนชมเนี่ยก็มีกำลังใจเล่นนะ ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะจบแต่มันไม่จบนะครับ ไฟนี้เนี่ยผม ulti ไม่โดน mage นะ โดนมาหลอดตัวเดียวแต่ก็ หลบมาหลอดได้เหมือนกันนะครับ ลูกที่2ไม่รู้โดนใครบ้างนะ สับแข็งเป็นตายเกิดนะครับไฟนี้ ตอนนี้ Dark ก็เกิดอีกตัวแล้วนะครับ รอเพื่อนเกิดครบก่อนนะ ถ้าจะเอา Dark เนี่ย เราต้อง ulti โดนตัวหลังก่อนนะครับ แล้วก็ต้องให้ offlane ไปทำบนเพื่อดึงมูหลัดไปนะ จะได้ fight 5-4 นะครับ poke ไม่โดนนะเสียดายมากนะครับ แต่ก็พอที่จะเปิด Dark ได้นะ ให้แวนซอยไปนะครับโหแล้วฝั่งตรงข้ามเขามานะ ตรงนี้เราไม่มี ulti ด้วย แต่ก็พอเหลือเลือดเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้เรามีตายเกิดนะ แล้วต้นไม้ตบสวยครับ อย่างนี้รอดยากครับ โชคร้ายมากเลยนะครับ เอนโซต้นไม้ตบไม่พอเนี่ย ยังโดน Dark Slayer ยกด้วยนะ เดี๋ยวเราทำกลางแล้ว warp นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเห็นสลิมก็เลย ulti ยัดไปนะ แล้วโอ้โหเขาออกทอยแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราต้องให้ลิงล้วงแทนแล้วนะ เพราะว่าเราน่าจะ ulti เบากับสลิมแล้วนะครับ แต่ก็ยังแรงอยู่เหมือนกันนะ จากที่ลูกนึงเนี่ยได้เลือดมากกว่าครึ่งหลอด ตอนนี้เนี่ย2ลูกอาจจะได้เลือดครึ่งหลอดนะครับสำหรับสลิมนะ ก็ถือว่ายังมี damage อยู่บ้าง แต่ว่าผมก็มี item รับอีกเช่นเคยนะครับ แล้วลูกนี้บึ้มไปโดนตัวเดียวนะ มีอีกลูกนึงนะครับ แล้วลูกนี้เสียดายมากไม่โดนสลิมนะ แต่ว่าสลิมเสียตายเกิดไปนะครับ ตรงนี้ยังนัวอยู่ ต้นไม้ ulti คัสสวย ตบสวยครับต้นไม้ เราไม่มี stack นะ ได้แต่ยืนให้กำลังใจนะครับ น่าจะได้แค่นี้ วูคองรอดปะเนี่ย หูยังรอดอยู่นะครับ โคตรพิ้วเลย ก่อนกลับนะ ยัดไปลูกนึง ตอนนี้คือผมไม่ไหวละ สมุดแทนรองเท้าเลย รับรองอันติทีเนี่ย ขี้แตก แวนบอกจะไปอ่านหนังสือสอบแล้วให้ผมเถอะ ลิงบอกขอให้สอบผ่านนะครับ คือถ้าเกมนี้เนี่ย ครึ่งชั่วโมงแล้วแพ้ผมว่าแวนนอนไม่หลับแน่นอน ไม่ได้อ่านหนังสือนะ ผมว่าแก้ดาวยันเช้าอ่ะ ขอบคุณครับโหยทีมผมน่ารักนะ เดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนนะครับ ต้องติ๊กให้เพื่อนไปทำล่างนะ เพื่อที่จะดึงเขาไปกันนะครับ มูหลาดเริ่มสับแรงแล้ว อย่างนี้รอดยากครับ มาหลอด โห แล้วมันฟิกปาดผมเลย เกือบตายนะครับ มี ulti อยู่นะ ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจกราคาแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติม ROV แค่ใช้ Open ID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารแจ่มๆได้ที่เพจตุนมากับพอยต์ได้เลย เหมือนเพื่อนจะเล่น หยานเข้าไปแล้วครับ โอ้โห เผื่อเกินนะครับ เอนโซไม่เดินกลับทางนั้น วูคองอยู่นะ ตรงนี้เราดึงให้เพื่อนมาซ้อนได้นะครับ แล้วเงินไม่พอสับเคียวด้วยเกือบตาย ตอนนี้เพื่อนเราเปิดคองนะครับ 28 นาที 50 วินาทีละ คนดู อันติไม่เข้าสลิมเลยนะ หยานนัวอยู่ครับ หูยยูเอกับมาลอดคนละ skill ตุยเลย แวนสู้ๆ เพื่อที่จะมีกำลังใจอ่านหนังสือสอบ โอ้โห ไม่ไหวมาลอดนะ แรงมาก วูคองยังไง โดนหอกนะครับ เริ่มมีกลิ่นปะเนี่ย สับแข็งสวย ทุบไป โห มูลาหลบสวย ทุบอีกไม่ชี้ โอ้โห สวยเกิน แต่ว่าด้วยความที่เป็น mega creep นะครับ ได้3ทางก็ฝั่งเขาก็ตี creep กลับมายากนะ แล้วก่อนจะ fight เนี่ย เราทำ wave ไว้สูงด้วยนะครับ อย่างนี้รอดยากครับ มาหลอด เมดยังไง ulti ถึงด้วยนะเมื่อกี้ โคตรแรง เอาแล้ว เอาแล้ว มาหลอดบอกเอาแล้ว ติดตรงที่ผมเอาเลือดสลิมได้ไม่เยอะแล้วนะครับ เขาออกทอยนะ ผมไม่รู้ว่าไฟนี้จะไหวหรือเปล่านะครับ ตอนแรก เพราะว่าสลิมเลือดยังเต็มอยู่เลยนะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขากลับไปกันหยานที่เลนล่างนะครับ ทำให้ตรงนี้มีมาหลอดตัวเดียวนะ แล้วเขาก็เสียมาหลอดไป เราก็เสียวูคองไป แล้วเอนโซตีแรงมากนะครับ ต้องตัดสินใจ flicker เลย จากนั้นทำวนต่อนะ แล้วเหมือนเพื่อนจะบีบไปเล่นนะครับ เรามี ulti ลูกนึง ขายรองเท้าซื้อใต้เกิด มูหลาดมีหยานทำอยู่นะ เขาเหลือ3คนนะครับ ulti ไป เขาไม่มีเกาะทอยนะสลิมเมื่อกี้ก็เลย ulti แรงขึ้นนะครับ โดนปลดเกาะไปแล้ว อย่างนี้รอดยากครับยูเอะ แล้วเกมนี้เป็นชัยชนะของเรานะครับ โหเกมโคตรตึง กลับมา 74 ดาวนะครับ คือแบบวันหนึ่งดาววนมาก ถ้าใครมาดูใน stream เนี่ย 70 ดาวท้ายซีเนี่ย ถือว่าค่อนข้างฮาเลยนะ ฮาจนแบบนี่ 70 ดาวเหรอวะ แค่ดาวก็ฮาแล้วนะครับ เจอเชลฟิต เจอนาไตย่า เจอฮีโร่แปลกๆที่ไม่น่าเอามาลง rank นี้นะ เกมนี้ก็ kill 7ตาย3 assist 14 ตัวนะครับ damage 34% นะครับ 208,000 แล้วเกมนี้เจอมูลาดระดับประเทศด้วยนะ ดวลกัน 32 นาที 58 วินาทีนะครับ ตีไป 33 นาทีเลยนะครับ เดือดมาก มาดูในส่วนของไอเทมกันนะครับ ผมก็ขายรองเท้าแล้วก็ออกเป็นสมุดเวทนะช่วง late game เพื่อที่จะเพิ่ม damage นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ เกมนี้เดือดแล้วก็เป็นประโยชน์มากเลยใช่ไหมครับ หลักๆผมก็อ่านในเรื่องของการเข้า fight การคัดแนวหลัง แล้วก็การคุม object แล้วก็ออกไอเทมแก้ทางนะครับ ทำให้ขนาดนี้อธิบายขนาดนี้เนี่ยยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อรอชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ
You have defeated an enemy.
Look at me! Black magic! Turn to
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Look at me! The black magic
Enemy ultimate. An enemy. An ally has been defeated.
It can't be. Is my flame fading? Look at me! The black magic genius!